สู้ๆ
กระเพราไก่ไข่ดาวน่ากิน พอสัมผัสลิ้นร้องว่าอร่อยจังเลย มีสูตรดีๆช่วยที
มาลงคะแนนกันดีกว่านะ
สูตรเด็ดประจำร้านต้องคนอร์รสทิพย์
นะสำหรับตลาดเนี่ย แต่มันก็ธรรมดานะ ผมว่าใช้ได้นะอยู่ในเกณฑ์ เอาละ คะแนนของคณะกรรมการค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ จากการสำรวจ สภาพแวดล้อมของตลาดโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ยังใช้ไม่ได้
มันน่า
ส่วนเรื่องของอาหาร คณะกรรมการได้ลงความเห็นแล้วว่า รสชาติของอาหาร ดีเยี่ยม แต่ถึงรสชาติจะดี แต่ มันก็เป็นอาหารพื้นๆธรรมดาซึ่งหากินได้ทั่วไปไม่แตกต่าง
ใช่ เพราะฉะนั้น เก็บข้าวของเราออกไปจากตลาดฉันได้แล้ว
ถูกค่ะ อาหารของพวกเราเนี่ยเป็นอาหารธรรมดา แต่เราทุกคนที่นี่ ทำมันขึ้นมาด้วยแรงกายแรงใจ เพื่อให้ลูกค้าได้ทานอาหารที่ดีที่สุด เราใส่ใจในการปรุง ซึ่งเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะคะ ถ้าพวกคุณได้รู้ถึงวิธีการทำ
มันจะพิเศษยังไงกับข้าวมันไก่เนี่ย
ก่อนต้มไก่เนี่ย เราต้องใส่เกลือเข้าไปในตัวไก่ค่ะ ต้องต้มไก่ตอนที่น้ำเดือดจัด แล้วค่อยๆหรี่ไฟลง มันช้อนฟองออกจนกว่าไก่จะสุก หรือว่าวิธีการทำอย่างไรให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวทำผักอย่างไรให้น่าทานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแต่ละร้านก็มีเคล็ดลับเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ คนกินเนี่ยเขาไม่สนใจเลยว่าเธอจะทำเคล็ดลับอย่างไร
ข้อนั้นน่ะ พวกเราชาวตลาดรู้ดีค่ะ แต่เพราะพวกเราใส่ใจลูกค้าทุกท่านที่มาทานที่นี่ เราจึงต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ
แล้วร้านเธอมีเคล็ดลับอะไร
อย่าบอกนะว่ามีหน้าตาเป็นเคล็ดลับน่ะ
ถ้าแน่จริง เธอทำไข่ฟองเดียวให้มันอร่อยขึ้นมาได้ไหมล่ะโดยใส่เครื่องปรุงอย่างเดียว อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยเธอก็ยกระดับมันขึ้นมาสิ ทำได้ไหมล่ะ
ได้ไข่หนึ่งฟองกับผงปรุงรสหนึ่งอย่างจัดให้
ตามสั่งหมูกรอบคะน้ากลิ่นหอมโชยมาสงสัยต้องต่ออีกจานก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นก็น่าทานอร่อยกว่าทุกร้านเด็ดกว่าทุกจานที่เคยกระเพราไก่ไข่ดาวน่ากิน
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดไข่
พอสัมผัสลิ้นเราว่าอร่อยจังเลย มีสูตรดีๆช่วยทีช่วยเฉลยเติมอะไรเอ่ยช่วย
ไม่น่าเชื่อเลยแค่ข้าวผัดไข่เนี่ยยังอร่อยได้ขนาดนี้
ลองเห็นไหม
นี่คือต้นเหตุของความอร่อยทุกวัน ปรุงรสโดนใจใส่รสทิพย์ทุกจาน สูตรเด็ดประจำร้านต้องคนอร์รสทิพย์ ต้องคนอร์รสทิพย์ เส้นเล็กผัดต้มยำเจ้าสมุทรอร่อยสุดๆต้องคนอร์รสทิพย์ทำกินเองหรือทำตามสั่งอร่อยทุกครั้งคะแนนเต็ม10คนอร์รสทิพย์ปรุงรสโดนใจคนอร์รสทิพย์ปรุงรสโดนใจ ต้องคนอร์รสทิพย์
พ่อว่าไง รสชาติไหนเคยกินอะไรอย่างนี้ไหมเคยกินอะไรแบบนี้
เขาต้องมีสูตรอะไรสักอย่าง
เนี่ย
แค่ข้าวผัดไข่ธรรมดานะ
ตลาดนี้ได้ไหม รสชาติ เอาละครับ พวกเราได้ลงความเห็นกันแล้วว่า ตลาดแห่งนี้ เป็นตลาด5ดาวตลาดแรกที่ perfect ทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องรสชาติของอาหารเนี่ย เป็นที่สุดของที่สุด นี่หนู เคล็ดลับของหนูเนี่ยคืออะไรกันน่ะพอจะบอกพวกเราหน่อยได้ไหม
นี่ไงคะ ผงปรุงรสคนอร์รสทิพย์เด็ดจริงที่เครื่องเทศช้อนเดียว อยู่
แค่ช้อนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นสิ่งจำเป็นของใจ ดีอย่างนี้ก็ได้แต่รักก็ได้แต่รักเธอเท่านั้นแหละรู้ไหม กระเถิบเข้ามาอีกนิดคิดเท่าไร มาฟังเสียงใจดวงนี้มันบอกรักกัน หัวใจดวงนี้มีดีที่มีเธอมีดีที่มีเธออยู่เคียงคู่
คุณแม่ครับ
มีสิ่งดีๆ
คุณแม่ปล่อยให้ผมทำอะไรตามที่ผมต้องการเถอะนะครับ
อยากยื่นนิ้วก้อยยืน
ตามใจ ก็ลูกมันชนะแล้วนี่
โอ้คุณแม่ครับ ไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอกครับที่ทุกคนเขาทำไปอ่ะเขาต้องการสร้างงานสร้างอนาคตที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
อยู่ใกล้ๆทุกทีก็อุ่นหัวใจเธอเป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือไม่ถ้าตอบว่าใช่จะได้โอเคถ้าตอบว่าใช่จะได้โอเค
เราก็รวมผมกับทิพย์ ด้วยครับแม่
หากทุกเส้นทางมีเธอเดินด้วย
เราสองคนรักกัน และอยากจะสร้างฐานะด้วยตัวเอง กับร้านอาหารเล็กๆที่เราสองคนช่วยกันสร้าง คุณนายให้โอกาสเราทั้งคู่ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะ ฉันเนี่ยอยากหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของฉัน แต่เธอรู้ตัวไหมเธอ คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกชายฉัน
อยากยื่นนิ้วก้อยยืนยันว่าขอคนเกี่ยวเป็น
ตลาดนี้เป็นของทุกคน
ตาทุกครั้งก็รู้สึกดีได้ใกล้ทุกทีก็สั่นหัวใจเธอเป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือไม่ถ้าตอบว่าใช่จะได้โอเคถ้าตอบว่าใช่จะได้โอเค หัวใจดวงนี้มีดีที่มีเธอมีดีที่มีเธออยู่เคียงคู่กับฉัน มีสิ่งดีๆก็เติมให้กัน อยากยื่นนิ้วก้อยยืนยันว่าขอคนเกี่ยวเป็นเธอ อยากยื่นนิ้วก้อยยืนยัน ว่าขอคนเกี่ยวเป็นเธอ ตามสั่งหมูกรอบคะน้ากลิ่นหอมโชยมาสงสัยต้องต่ออีกจานก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นก็น่าทานอร่อยกว่าทุกร้านเด็ดกว่าทุกจานที่เคยกระเพราไก่ไข่ดาวน่ากินพอสัมผัสลิ้นร้องว่าอร่อยจังเลยมีสูตรดีๆช่วยทีช่วยเฉลยเติมอะไรเอ่ยช่วยบอกต่อกัน คนอร์รสทิพย์เด็ดจริงที่เครื่องเทศนี่คือต้นเหตุของความอร่อยทุกวันปรุงรสโดนใจใส่รสทิพย์ทุกจาน สูตรเด็ดประจำร้านต้องคนอร์รสทิพย์ สเล็กผัดต้มยำเจ้าสมุทรอร่อยสุดๆต้องคนอร์รสทิพย์ทำกินเองหรือทำตามสั่งอร่อยทุกครั้งคะแนนเต็ม10คนอร์รสทิพย์ปรุงรสโดนใจคนอร์รสทิพย์ปรุงรสโดนใจ ต้มยำไก่เสิร์ฟมาร้อนๆตักชิมทุกช้อนต้องยกนิ้วให้ว่าโดนหอม กลิ่นมะขามในน้ำข้นๆอร่อยซะจนต้องช่วยบอกต่อต่อกันคนอร์รสทิพย์เด็ดจริงที่เครื่องเทศนี่คือต้นเหตุของความอร่อยทุกวันปรุงรสโดนใจใส่รสทิพย์ทุกจาน สูตรเด็ดประจำร้านต้องคนอร์รสทิพย์ สูตรเด็ดประจำร้าน ต้องคนอร์รสทิพย์